ใครกำลังหารถเบนซ์นะครับ E-Class นะ อี สองร้อย สภาพพร้อมใช้ฟังทางนี้นะครับ Mercedes-Benz E-Class นะครับ อี สองร้อย ปี สองพันสิบสอง เกียร์ เจ็ด speed นะ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Option ท็อปสุด ซันรูฟสองบานนะ จอหลังนะครับ เครื่องเสียง Harman Kardon ล้อ เอ เอ็ม จี ที่สำคัญคือสภาพพร้อมใช้มากรถมือเดียวนะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ออกมือหนึ่งมา สามเก้าห้า นะ ตอนนี้ราคาถูกมากๆเลยนะครับ ช้าอดแน่นอน สวัสดีครับ เนมจากช่อง โนเนม นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Mercedes-Benz E-Class นะ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะ ผมว่ามันเป็นรถที่ตอนนี้น่าใช้มากๆนะครับ มันยังดูหล่ออยู่เลยนะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้มันตกสุดๆแล้วอะมันตกจนแบบ ใครซื้อตอนนี้โคตรคุ้มอะคุณคิดดูนะครับ Mercedes-Benz E-Class ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะ อี สองร้อย ตัวปี สองพันสิบสอง นะ เขาออก สิบสอง เลยนะครับ ตัวหลังจากนี้จะเป็นตัว Minor Change ที่จะเป็นไฟรวมแล้ว แต่นี้เป็นไฟแยกอยู่นะครับ แต่คันนี้มันได้ที่ออปชันครับ ออปชันที่มีทั้งหมดใน E-Class ณ ปัจจุบันนั้น เอาจริงๆที่ผมเจอนะ คันนี้แน่ๆถ้าปีเดียวกันนะ ผมว่ามีครบหมดเลยนะครับ อย่างแรกนะ เป็น A ชุด เอ เอ็ม จี มาทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะครับ พวงมาลัย เอ เอ็ม จี นะครับ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี อย่างที่สองคือเครื่องเสียง Harman Kardon ครับ เครื่องเสียง Harman Kardon นะ เครื่องเสียงดีกว่าปกติเยอะเลยนะครับ ที่สำคัญคือมีซันรูฟนะครับ ซันรูฟหน้าหลังด้วยเป็นซันรูฟสองตอน อีกอย่างนี้ผมไม่เคยเจอเลยคือจอหลังนะครับ ตัวนี้เป็นจอหลังที่สามารถเล่นแยกได้ มี ซี ดี ข้างหลังเอง และที่สำคัญมันใช้งานได้ด้วยนะครับ รถมันสิบกว่าปีแล้วนะ แล้วก็เบาะนะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า ออปชั่นครบ หนัง โอ้โห สภาพข้างในสมบูรณ์มากๆเลย ซึ่งหาออปชั่นแบบนี้ยากนะครับ จริงๆมีคนถามผมเยอะนะว่า Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เนี่ย ตอนนี้ราคา ห้าหก แสนเนี่ย ผมแนะนำรุ่นนี้เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเครื่องเบนซินธรรมดานี่แหละ ผมว่าดีเซลประหยัดกว่าไหมประหยัดกว่า แต่เนื่องด้วยตัวรถนะครับ มันมีน้อยกว่าสำหรับเบนซ์นะ ผมว่า อี สองร้อย นะครับ อี สองห้าศูนย์ ถ้าคุณเล่นนะ ผมว่ามันซ่อมไม่ค่อยแพงนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณมีงบ ผมมาพูดตลอดเลยว่าถ้าคุณมีงบนะ ผมแนะนำให้คุณซื้อตัวที่เป็นเกียร์ เจ็ด speed เลยนะครับ แต่คุณก็ต้องดูนะ เกียร์ เจ็ด speed นะครับ จะมีที่จุดสังเกตอยู่สองอย่าง จุดเกียร์ เจ็ด speed ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์คอตัวนี้นะครับ แต่จะมีประมาณปี สองพันสิบเอ็ด ปลายๆนะครับ เกือบ สิบสอง เนี่ยจะมีเกียร์ เกียร์ที่เป็นตัวตรงกลางตรงนี้เป็น เจ็ด speed ก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์คอหมดแล้ว ซึ่งปีเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยปี สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด นะครับ เกือบ สิบสอง เนี่ย บางตัวยังเป็นเกียร์ที่เป็นเกียร์ ห้า speed อยู่เลยนะครับ ห่างกันไม่กี่หมื่น ผมแนะนำว่าคุณซื้อเกียร์ เจ็ด speed ดีกว่านะครับ ขับดีกว่าประหยัดกว่านะครับ อัตราเร่งดีกว่าเยอะเลยนะครับ เหยียบทีนึงเนี่ย เหยียบเร่งแซงนะครับ รู้เลยว่าขับดีกว่าเยอะ คันนี้นะครับ แก้อาการส่วนใหญ่ที่ต้องเสียตลอดนะครับ คันนี้เป็นรถบริษัทรถมือเดียวนะครับ บริษัทใหญ่เลย พูดชื่อนี้รู้เลยนะครับ เป็นรถที่เขาใช้เองนะ เวลาเขามีอะไรนะครับ เขาเข้าศูนย์บริการที่เขาเข้าแล้วก็เขาเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ใช้คำว่าเปลี่ยนนะ คันนี้เปลี่ยนเฟือง Advance มาตอนมาประมาณตอนไมล์แสนห้าห้ากว่าด้วยนะครับ คือขับดีมากๆเลย โดยเฉพาะคันนี้นะครับ Benz E สองร้อย นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะ คันนี้เป็นตัว เจ็ด speed เรียบร้อยนะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะ ใครจะซื้อนะ ผมแนะนำว่าคุณซื้อตัวที่มีออปชันน่ะ คุ้มกว่า ตอนนี้นะ ตัวธรรมดาที่ไม่มีออปชันนะครับ ที่เป็นตัวไม่มีซันรูฟนะ เบาะธรรมดานะครับ จอเล็กนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะครับ ผมเห็นขายเกือบ ห้าแสนแล้วนะ แต่คุณเพิ่มหลักหมื่นนะครับ เพิ่มอาจจะเพิ่มประมาณ ห้าหมื่น คุณได้ตัว เอ เอ็ม จี นะ ผมบอกเลยว่าหล่อกว่า แล้วสังเกตนะ คนซื้อส่วนใหญ่นะครับ ชอบชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ผมว่านะ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ของไฟแยกนะครับ สวยกว่าไฟรวม ไม่รู้ใครเห็นด้วยกับผมไหม แต่ผมรู้สึกว่ามันสวยกว่า โดยเฉพาะคันนี้นะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นชุด เอ เอ็ม จี อ่ะ มันน่ามองกว่านะครับ ดังนั้นซื้อ เอ เอ็ม จี ไปเลยนะครับ แล้วก็ดูแลรักษารุ่นนี้ไม่ได้แพงแล้วนะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เนี่ย เครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ปัญหาส่วนใหญ่ก็แก้ได้หมดนะครับ อย่างเช่นเฟือง Advance คันนี้ก็ซ่อมมาแล้วนะครับ คันนี้นะครับ รถมือเดียวไมล์ สองแสนสอง นะครับ เขามีประวัติซ่อมเดี๋ยวเช็คกับเราได้นะครับ ซ่อมใหญ่ๆ ซ่อมให้หมดแล้วนะครับ ราคานะครับ มือหนึ่ง สามจุดเก้าห้า นะครับ ตอนนี้คุณซื้อได้ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ รับแลกรับเทิร์นรับขายอยากฝากขายนะครับ หรือสนใจเอารถมาเทิร์นนะครับ หรือมีคำถามเกี่ยวกับรถรุ่นนี้นะครับ ก็ทักแอดไลน์เข้ามาที่ แอด โนเนม นะครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกสองสองสอง นะครับ ลองโทรมาสอบถามได้ เราไปลองทดลองขับให้ดูดีกว่าครับ ว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับถนนโล่งๆจะลองเหยียบให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตก่อนนะ เนี่ยโอ้ไม่อยากบอกแล้วความเร็วเท่าไหร่แล้วนะครับ เอาจริงนะ ถ้าถามผมนะ เนี่ยเหยียบเติมนี่ไปได้อีกนะครับ เครื่องถือว่าดีเลยนะ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่า ปรับเป็นโหมดแมนนวลธรรมดาก่อนนะครับ ไม่เปิด Eco นะ กดปุ่มตรงนี้นะครับ เอา เอามือซ้ายปรับตรงนี้เนี่ย ผมว่าถ้าจริงๆ Eco ก็เหยียบปุ๊บเนี่ย ผมว่าอัตราเร่งก็โอเคแล้วนะ ถามผมนะ ถ้าคุณต้องการขับสบายนะ ผมว่าขอบ สิบแปด กำลังดีนะครับ สิบเก้า จะแข็งกระด้างไปนิดนึง แต่ถามผมว่าโอเค ถ้าถือว่าขับใช้งานผมว่าเพียงพอนะครับ ไม่ต้องทำเลยแล้ว ผมว่าคันนี้นี่คือ สภาพโดยรวมถือว่าดีเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าคุณขับ ห้า speed นะ feeling การขับจะอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมว่า เจ็ด speed เนี่ย อัตราเร่งนะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์น่ะ ผมว่าตอบสนองดีกว่าตัว ห้า speed เยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคันนี้เราจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะครับ น้ำมันเครื่องเขาเปลี่ยนตามระยะอยู่แล้วนะครับ คือถ้าคุณไม่ได้ขับซิ่งอะไรเยอะ ผมว่าจริงๆใช้ง่ายๆ สบายๆเลยนะครับ เพราะจริงๆนะ คนที่ซื้อรถตอนนี้นะครับ มันก้ำกึ่งระหว่าง BlueTEC ที่เป็นใหม่กว่านี้ปีหนึ่งราคาเท่ากันเลยนะครับไฮบริดไม่ได้ไม่ดีนะครับ ที่ตอนนี้มันถูกเนื่องจากว่ามันมีส่วนที่ต้องซ่อมเยอะ คันนี้นะ ผมว่าพังสุดๆนะเต็มที่คือเครื่องกับเกียร์ ผมว่าเครื่องถ้าคุณดูน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไม่ขาดนะครับ ไม่พัง เสียเต็มที่คือหลักหลักหมื่นไม่ไม่เกินแสน แต่ถ้าคุณโดนไฮบริดนะครับ ถ้าซ่อมไฮบริดเนี่ย มันมีอุปกรณ์ที่ขับดีขึ้นจริงนะครับ แต่มีอุปกรณ์ที่ซ่อมเยอะขึ้น มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ อย่างเช่นแบตเตอรี่นะครับ แบตเนี่ยมันถึงเวลาต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว ต้องโดนหลักแสนอยู่แล้วนะครับ อินเวอร์เตอร์อีกนะครับ ระบบแอร์ซึ่งก็อาจจะซ่อมยากกว่าตัว อี สองร้อย ทั่วไป ทำให้ อี สองร้อย ตอนนี้มันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างครับ
ครับมาดูสเปครายละเอียดของตัว Mercedes-Benz E-Class นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เอ เอ็ม จี นะครับ ออปชันเยอะที่สุดทะลุโลกตั้งแต่ผมเคยรีวิวมานะครับ เอาจริงคันนี้เป็นรถ grey นะ เอาเข้ามาโดย Set Point นะครับ แต่บอกเป็นรถมือเดียวรถบริษัท คุณออปชันเยอะมากนะครับ Harman Kardon อย่างที่บอกนะครับซันรูฟมีจอหลังซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ คันนี้สภาพโดยรวมถือว่าดีนะ เราจัดการเก็บรายละเอียดมาให้ครบหมดแล้วนะครับ แต่ตัวรถอ่ะเป็นรถบริษัทที่เขา service นะครับ อู่อู่หนึ่งทุกระยะไฟนะครับ เป็นไฟซีนอนลูกแก้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ดูง่ายๆดูที่ แอล อี ดี นะครับ ตัวสุดท้ายปี สิบสอง สิบสาม จะเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมที่จะเป็น ตัวไฟรวมเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าโดยรวมถือว่าสภาพโอเคนะ เซ็นเซอร์รอบคันใช้งานได้นะครับ สีคันนี้เรามีการเก็บสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับ รถไม่มีชนหนักเลยนะ เรามีประวัติให้ครบ ยังมีประกันมือชั้นหนึ่งเหลืออยู่นะครับ คือเจ้าของเขาใช้สภาพดีมากรถบริษัทนะครับ service ถึงเนื่องจากว่าเขาใช้เองอยู่แล้วนะครับของรถเจ้าของบริษัทใหญ่เลยโอเคครับ มาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เทอร์โบนะครับ สี่สูบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จี Tronic นะครับ เป็นตัวเกียร์ตัวใหม่แล้วครับ ตัวนี้ให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ ศูนย์ถึงร้อยประมาณ แปดจุดหนึ่ง วินะ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ เป็น เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ดี อี นะ เครื่องตัวใหม่เกียร์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็เครื่องเขา service เปลี่ยนทุกอย่างมาหมดแล้วนะ คุณดูเนี่ย ก่อนน่ะน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วเลยนะครับ มาเช็คตรงนี้ได้เนี่ย เพราะเราเช็คให้หมดแล้วนะ อุปกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยมีอะไรเขาเปลี่ยนนะเป็นของใหม่หมดเลยนะ แต่ท่อทุกอย่างก็เป็นท่อใหม่หมดนะครับ มีประวัติเข้าเช็คนะครับอ๋อลืมบอกว่าคันนี้นะครับเปลี่ยนเฟือง Advance ตอนไมล์แสนกว่าๆเรียบร้อยแล้วนะครับใช้ได้อีกนานนะเครื่องเดินนิ่งเลยนะครับตอนนี้เหยียบปุ๊บ คือวิ่งดีมากๆเลยนะครับตัว body รถก็สวยนะ คือรถมือเดียวสภาพรถบริษัทแบบนี้บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับ ใครอยากได้ต้องเครื่องนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับมีล้อขอบ สิบแปด เอ เอ็ม จี มานะครับช่วงล่างโอเคเลยจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าสีคันนี้นะครับจริงๆสวยนะแต่ตอนนี้เนื่องจากว่าฝนมันตกนะครับตอนเรารีวิวฝนตกเราเลยทำการเช็ด เดี๋ยวเราตอนลูกค้ามาซื้อเราจะทำความสะอาดให้ใหม่หมด อีกรอบหนึ่งนะครับคันนี้ช่วงล่างโอเคเลยคืออย่างนี้เขามีอะไรเขาเข้าศูนย์นะครับที่เขาดูแลเนี่ยคันนี้เกือบทุกอย่างเลยนะครับอย่างที่บอกคันนี้เปลี่ยนเฟือง Advance เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้ใหม่น้ำมันเครื่องเขาเพิ่งเปลี่ยนไปไม่เกิน สามพัน โลเลยนะครับยังไม่ถึงเลยนะครับสีโดยรวมถือว่าโอเคออปชันที่เยอะที่บอกนะครับคือ Panoramic Sunroof จะมี Sunroof สองตอนนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดข้างในให้ดูนะครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ตัวนี้เครื่อง ซี จี ไอ จะเขียนเป็น Blue Efficiency นะครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เครื่องตัวสุดท้ายเนี่ยคิ้วโดยรวม ถือว่าสวยเลยนะครับ เนี่ย อุปกรณ์ ทั้งหมดถือว่าสวยมากๆนะครับ เอาจริงสภาพแบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะ มาดูด้านหลังนะครับ อี สองร้อย นะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะท่อนะครับเป็นท่อคู่ ทุกอย่างมาจากโรงงานเลยนะครับ ออปชั่นคันนี้คือเป็น เอ เอ็ม จี โรงงานนะครับถือว่าสภาพสวยเลยนะแล้วก็คันนี้ประวัติดีนะครับ เราเพิ่งเคลมสีให้นะครับเล็กๆน้อยๆดูฝาท้ายกันนะครับเปิดไฟฟ้านะกดตรงนี้ได้เลยนะครับคิ้วต่างๆนะครับยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ อุปกรณ์นะครับข้างในยังอยู่ครบนะ สภาพโอเคเลยนะครับ ข้างล่างยังมีครบหมดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดู body ข้างล่าง ยางลายอะไหล่ทุกอย่างอยู่ดีครบนะครับเนี่ย body สวยๆเลยนะ สภาพแบบนี้หายากนะครับบอกเลยเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับนี่ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับออปชั่นครบสุดเลย ดูภายในของ อี สองร้อย กันนะครับกุญแจนะตัวล็อกนะครับนี่ล็อกนะครับพอเปิดประตูนะเนี่ย ดูข้างในนะครับ ข้างในออปชันเยอะสุดเลยนะครับตัวนี้เป็นเบาะนะครับท็อปสุดเลย เบาะสภาพยังสวยงามอยู่เลยนะครับคุณดูสภาพดิรถมือเดียวสภาพแบบนี้นี่หายากนะ เนี่ยโฟมเอ่อพรมยังเป็น เอ เอ็ม จี อยู่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่เก็บของนะยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่อันนี้คือตัวเต็มอันนี้จะเป็นตัวดันหลังนะครับนี่ดันตรงกลางตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้นะครับ เนี่ยซึ่งสามารถยังปรับดันได้อยู่นะครับ แผงประตูยังสภาพสวยอยู่เลยนะเนี่ยสภาพสวยมากๆเลยนะครับ ที่เปิดฝาท้ายจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ กุญแจอยู่ตรงนี้นะ จะให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็นเบาะเมมนะครับ เมมได้สามระดับ ปรับได้หมดเลยนะครับ ปรับดันหน้านะครับ ปรับดันคอก็ดันได้นะ ล็อกปลดล็อกนะครับ กระจกพับได้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดสตาร์ทให้ดูก่อน กุญแจอยู่นี้นะครับ นะโอเค อย่างแรกนะครับ ตัวนี้พับกระจกได้หมดเลยนะ นี่พับได้ปกตินะครับ ฝั่งนู้นก็พับได้นะ พับได้ปกตินะครับ เนี่ยเราเปิด อุปกรณ์ทุกอย่างส่วนใหญ่ใช้งานได้หมดนะครับ เราซ่อมครบหมดแล้วเนาะ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยดูง่ายๆนะ จะเป็นตัวใหม่นะครับ เกียร์นะครับ ถ้าเป็นตัวเจ็ดคอเกียร์เจ็ด speed จะเป็นเครื่องใหม่ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตัวนี้เป็นเกียร์เจ็ด speed วิธีการเข้าอย่างที่บอกนะ ดึงเข้ามานิดนึงนะครับ แล้วกดเนี่ยเป็น D แล้วนะครับ ถ้าจะกด P ก็แค่กดลงไปนะครับ เหยียบเบรก ถอยหลังก็แค่ดันขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์เจ็ด speed นะครับ พวงมาลัยเป็น เอ็ม จี ท้ายตัดเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับ Paddle Shift นะเนี่ย Paddle Shift บวกลบตรงนี้นะครับ แล้วก็มี Cruise Control ให้พร้อมเลยนะครับนะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเครื่องเสียงเป็น Harman Kardon นะครับ เอาจริงถือว่าเครื่องเสียงดีเลยนะ เล่น ยู เอส บี ทุกอย่างได้เนี่ยคุณดูเนี่ย พวกนี้เป็นเครื่องเสียงหมดเลยเนี่ย option เยอะสุดเลย เครื่องเสียงติดโรงงาน ถ้าถามว่า สิบ กว่าปีแล้วเป็นเครื่องเสียงที่ดีนะครับ ดีเลยนะ แยกย่านดีระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะ ปรับขึ้นลงได้นะครับ อันนี้รถนะครับ เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปนะครับ ตอนไมล์สองแสนหนึ่งเจ็ดเองนะครับ รถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้นะครับ เราเช็คสภาพยกขึ้นเช็คหมดแล้วนะ รถไม่มีอะไรรั่วเลยนะครับ รถเขาดูแลมาดีแล้วรถจริงๆ คือเป็นรถบริษัทที่เขาไม่ได้ขับนะครับ เขาเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยนะครับ อุปกรณ์ครบเนี่ยไมล์สองแสนสองนะครับ รถมือเดียวเลยนะ ดูตัวจอนะครับ ตัวจอตัวนี้นะครับ เป็นตัวท็อปมีนาวิพร้อมเลยนะครับ รถเป็นรถนำเข้าเนาะจากเยอรมันนะเนี่ยคุณดูโอเค back ก่อนนะนะครับคุณดูนะเล่นเล่น option อะไรได้บ้างนะครับ เล่นได้หมดเลยนะเนี่ย Radio ซี ดี นะครับ Memory Card นะครับ ยู เอส บี Interface Bluetooth นะครับ แล้วก็ปรับข้างหลังได้เนี่ย ข้างหลังสามารถเล่นอุปกรณ์ได้ข้างหลังนะครับ มีตัวจอวิดีโอตรงนี้เล่นได้หมดนะครับ ดี วี ดี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะ ที วี ก็ได้นะครับ แต่เราไม่มีกล่องทีวีเนาะ System ต่างๆนะครับ ปรับ System ปรับ Setting ของรถนะครับนี่ Display มีกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ภาษาต่างๆ เอาจริงถือว่าโอเคนะ มี option ครบหมดนะครับ นี่แล้วก็อย่างที่ผมชอบนะ คือสภาพข้างในคือดีมากนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนนะว่ารถ สิบสอง ปีนะ คือสภาพแบบนี้ถือว่าดีปกตินี่คือเขาไปพังหมดแล้วนะครับ นะอันนี้ Cruise Control นะครับ คนไม่เคยใช้ก็คือกด นะครับเนี่ยถ้าตรงนี้ limit มันจะมีขึ้นกับลงนะเนี่ย Cruise Control ต้องขึ้น Cruise Control แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเปิดปิดวิทยุต่างๆเนาะตัวนี้จะเป็นเบาะอุ่นด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นม่านหลังนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ให้ดู ม่านหลังขึ้นนะครับ ขึ้นปกติเลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ดันคอลงนะครับ Park Sensor เปิดปิดนะ กด Eco ไม่ Eco นะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์นะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เย็นมากเลย นะนี่ถือสภาพโอเคเลยนะครับ คุณดูกรอบตรงนี้นะ อุปกรณ์นะครับ ยังอยู่ครบหมด นะครับ อุปกรณ์คอนโซลเนี่ยถือว่าสวยอยู่เลยนะ นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม iDrive นะครับ หมุนขึ้นหมุนลงนะ เนี่ยหมุนขึ้นได้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเลือกเกียร์นะครับ สปอร์ตนะ นี่จะเป็นสปอร์ตนะครับ manual นะครับ แล้วก็ Eco นะ กดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสวิตช์กลางนะ นี่จะเป็นที่ใส่ ยู เอส บี นะครับ ใส่ตรงนี้ได้ นะครับ คุณดู อันนี้เป็นเบาะข้างๆนะ ตัวนี้จะมี จอหลังนะครับ ซึ่งจอหลังใช้งานได้เนี่ย ใส่ใส่กล่อง จริงๆ ตอนนี้ถ้าใส่เป็น เอ ยู เอ็กซ์ แบบนี้นะครับ จริงๆ ใส่กล่อง Android ใส่กล่องทุกอย่างดูทีวีข้างหลังต่อได้เลยนะครับ นี่คุณดู สภาพโดยรวมถือว่าดีนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถปรับได้หมดนะอ่ะเดี๋ยวผมปรับคอให้ดูนะครับ เนี่ยปรับขึ้นลงนะครับเนี่ย ขึ้นลงคอได้นะครับ เบาะเมมด้วยเมมด้วยนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ข้างในนะ อันนี้ อุปกรณ์เนี่ย สมุดคู่มือมีครบนะครับ อันนี้ สมุดที่เขาออกมานะ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมให้เปิดให้ดูนะครับ รถปีสิบสองนะเนี่ยเขาออกมาล่าสุดนะครับเนี่ย เดี๋ยวมีราคาให้ดูนะเนี่ย เขาออกราคารถมานะครับ ทั้งหมดเนี่ยสามเก้าห้านะครับเบนซ์ E สองร้อยนะครับ เนี่ยคุณดูเนี่ย สาม สามล้านเก้านะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะ นะครับ ดังนั้นรถเนี่ย สภาพ ออปชั่นครบนะครับ ประกันชั้นหนึ่งยังมีอยู่เลยนะครับ นี่ แล้วก็รถนะมีประวัติ service ครบที่อู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกรายละเอียดให้ได้อยู่แล้วนะครับ คือรถมีประวัติครบอยู่แล้วเนาะกันนะครับ เป็นที่นั่งที่สบายที่สุดของคันนี้นะ คันนี้ออปชั่นเยอะสุดเลยนะครับ มาดูอย่างแรกนะ เข้ามาเนี่ย ภายในนะครับ สภาพสวยงามเลยนะ คุณดูข้างใน ข้างในสวยเลย ตัวนี้เป็นที่วางแขนนะครับ พับขึ้นไปได้นะ ตัวนี้เป็นที่เก็บของสภาพยังดีอยู่นะครับ มีแอร์หลัง แอร์หลังเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ เราสั่งมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมานั่งข้างในกันก่อน ที่เจ๋งที่สุดของคันนี้นะครับ ผมแทบจะไม่เจอเลย คือเบาะนะครับ ข้างหลังเนี่ย ตัวเบาะนี้เนี่ย ก็กว้างเหมือน E-Class ปกติทั่วไปนะครับ แต่มันมีจอหลังให้ครับ นี่ รีโมทนะครับ สามารถเนี่ยปรับ อันนี้คือ left rear นะครับ ข้างหลัง นี่สามารถเปิดได้ เข้าไปที่เมนูต่างๆนะครับ นี่ คุณดูเนี่ย disc นะครับ เลือกเปิด disc จากข้างหน้าได้นะครับ หรือตรงนี้เนี่ยจริงๆ สามารถเปิดจากข้างหลังนะครับ เนี่ยมีจอ อันนี้ยังเล่นได้อยู่นะครับ ใส่หูฟังได้นะครับ ซึ่งตัว ซี ดี นะครับ สามารถได้หยิบได้จากตรงนี้เลยนี่ นี่ใต้เบาะนะครับ มีเบาะ ซี ดี ตรงนี้ ยังใช้งานได้อยู่นะ แต่เนื่องจากตอนนี้ไม่มี ซี ดี ให้ลองนะครับ คุณคิดดูว่ามันเจ๋งขนาดไหน ฝั่งนี้ก็เปิดได้นะครับ เราก็แค่ปรับตรงนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เปิดได้นะครับ ปรับจากตรงนี้ได้นะ ปรับได้ซ้ายขวาเลยนะครับ ปรับได้ทั้งคู่ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย สภาพสวยงามเลย นี่คุณดูมีม่านเรียบร้อยนะครับ ม่านดึงใช้งานได้ปกตินะครับ เปลี่ยนก็คือจอหลังยังใช้งานได้นะครับ ถามว่าใช้อะไรได้บ้างนะ คุณดูนะ เล่นดิสนะครับ นะเอาไหนเราปรับไปฝั่งนี้ก่อน เนี่ยทีวีนะครับ command ต่างๆของรถนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ มี เอ ยู เอ็กซ์ จิ้มตรงนี้ได้นะครับ นี่มีซอส ปรับซอสได้นะ Disk Drive นี่ System ต่างๆนะครับ Setting เนี่ยปรับได้หมดเลยนะ คืออุปกรณ์ตรงนี้ยังใช้งานได้นะครับ เอาจริงนะ ผมไม่ค่อยเห็นนะครับ ในปีใกล้ๆกันเนี่ย S-Class ยังไม่ค่อยเจอเลยนะครับ นี่เจอใน E-Class ดังนั้นเป็นออปชันคันนี้เป็นออปชันที่ดีที่สุดเลยนะ ที่ผมเคยเจอเลยนะครับ มี C ตรงกลางนะ ตรงนี้ปรับก็นั่งสบายมากๆเลยนะครับ เบาะก็ปกติเนาะ ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่ ซี ดี นะครับ แอร์ชิ้นนี้เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้นะ สั่งมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ทั้งชุดเลย เป็นของใหม่ด้วย สภาพแบบนี้นะครับ ราคาแบบนี้บอกเลยนะ เขาออกมาสามล้านเก้าแปดนะครับ คือเกือบสี่ล้าน ตอนนี้เหลือแค่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท โคตรถูกเลยนะครับ อ๋อ หรือบอกมีซันรูฟข้างบนอีกนะครับ ซึ่งเปิดจากข้างหน้าได้นะครับ เนี่ยเป็น panoramic sunroof นะ สองบานเลยนะครับ อีกออปชันหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้สำหรับคันนี้นะคือ panoramic sunroof นะ เดี๋ยวคุณดู มันสามารถกระดกเปิดอย่างนี้ได้นะครับ ซันรูฟหน้าหลังเนี่ยเปิดได้เลยนะครับ โคตรหล่อเลยนะ ถ้าคุณจะปิดคุณก็ปิดนะครับ ข้างหลังก็มีซันรูฟของข้างหลังได้ด้วยนะครับ นี่ เปิดให้ดูนะ นี่ปิดปุ๊บใช่ไหมครับ เนี่ยปิดกลับมาได้นะครับ ข้างหลังก็ปิดได้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากเปิดข้างหลัง ข้างหลังก็เปิดได้ มันเป็นสองทางแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้จะมีเฉพาะในตัวออปชันสูงๆเท่านั้นนะ คุณคิดดูมีออปชันนี้นะครับ Panoramic Sunroof นะ มีจอหลังนะครับ มีวิทยุแยกข้างหลังนะ พร้อมรีโมท แค่นี้ผมว่าก็โคตรคุ้มเลยนะ
โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดนะครับ แล้วก็สเปคของ Mercedes-Benz E-Class นะครับ E สองร้อย ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ รถปี สองพันสิบสอง นะครับ รถมือเดียวไมล์ สองแสนสอง นะครับ สภาพสวยเลย ออปชั่นโคตรเยอะ เยอะที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยรีวิวมา ถ้าเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะ ตัวนี้นะ ราคานะครับ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ ผมว่าตอนนี้ซื้อแล้วคุ้มแล้วหล่อๆเลยนะครับ เอาจริงนะ ผมขับไปนะ มันแปลกอย่างหนึ่ง รถ <laughs> รุ่นนี้เป็นรถที่คนแก่มองตลอดนะครับ แต่ไม่ใช่ผู้หญิงนะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คนต้องมีอายุมองดีกว่า ผมว่าผมมีเริ่มมีอายุแล้วมึงผมก็รู้สึกว่ามันดูหล่อและคลาสสิกเลย แล้วนั่งข้างหลังสบายด้วยนะครับ มีจอข้างหลังพร้อม เครื่องเสียงโอเคเลยนะครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรหล่อๆเลยนะครับ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ ใครสนใจครับ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่ห้าหก สองสองสอง ครับ ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าหก หกหกหกหนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย พี่ๆ ถ้าแอดไลน์ไม่เป็นนะครับ พี่กดหยุดนะครับ แล้วพี่เอาเครื่องไลน์นะ สแกนมัน auto ขึ้นมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากติดตามช่อง โนเนม นะครับ จะซื้อจะขายก็ซ่อม ก็แอดมาที่ แอด โนเนม ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ